กินตำมะม่วงพี่น้อง ตำมะม่วงใส่ปูม้า แซ่บคัก ใส่ปูป่นพร้อมเลยเนี่ย เริ่มหวัดดีหวัดดีค่ะเพื่อนๆ กดติดตามเจ้กองเยอะๆเด้อให้มาผ่านกดนะพี่น้องนะ ซอยศาสตร์แน่ มาผ่านกดเร็วๆได้เยอะๆ มีคลิปอะไรดีๆก็เอาลงมาให้เพื่อนดู เอามาให้พี่น้องดูเด้อ กดติดตามสะใภ้จันน่ะเด้อ เจ้กองชิมแซ่บเด้อ แย่งกันกินอร่อยนะส้มตำพวกเนี้ย กินคนเดียวมันจะไม่หมดนะ ตำทุกทีก็ไม่หมดอะแต่ก็อยากกิน อันนี้ตำมะม่วงนะทุกคน เปรี้ยวปากยามบ่าย อันเด้อพี่น้องมากินแล้วกัน แซ่บอยู่เด้ หวานหวานเค็มเค็มมันมัน หวานหวานเค็มเค็ม เค็มบ่มักปานใด เอารสกลมกล่อมอ่ะ เมื่อกี้เติมมะม่วงไปที มันเข้มข้นเกินก็เลยเติมมะม่วงไป เติมมะม่วงแล้วมันจะหมดไหมล่ะ ลูกเดียวก็ไม่หมด ชอบกินตอนเปรี้ยวปากอย่างเดียวนึกอยาก จะหมดไหมพี่น้อง มันไม่มีคนแย่งมันก็เลยกินไม่หมด ต้องมีคนแย่ง ถึงจะอร่อยนะพี่น้องนะ อยู่บ้านนะแย่งกันกินเป็นขันโตกเลยนะ เป็นไอ้นี่เลย เป็นถาดเลยนะ ล้อมวงกันกินน่ะ มะม่วงมันไม่เปรี้ยวมะม่วงนี่มะม่วงแก้ว ไม่ใช่น้ำดอกไม้ ถ้าน้ำดอกไม้มันจะเปรี้ยวกว่านี้อันนี้มะม่วงแก้ว แก้วเกษตรมั้งลูกใหญ่ แก้วเกษตร ขูดออกเหลือแค่นี้ แก้วเกษตรนะคะ แซ่บอยู่พี่น้องต้องพักยกก่อน พักยก พักยกไว้กินอีก แล้วพี่น้อง กินคนเดียวก็อร่อย อร่อยอยู่แต่มัน ต้องแย่งกันกินพวกส้มตำอะไรพวกนี้ เอาพริกไปเก็บก่อน มามามากินน้ำกัน ใส่ใบนั้นด้วย ไม่ได้กินหลายวันแล้วเด้อ เพิ่งมากินวันนี้แหละตำมะม่วงไม่ได้กินเป็นหลายเดือนอะ ตำมะม่วงอะ กินแต่ส้มตำ กินกับเพื่อนๆหลายคนอร่อยมากเลยดูสีที่น่าอร่อยมั้ยเนี่ย สีเข้มข้นดีจัด กินคนเดียวมันก็ อร่อยคนเดียว ไม่มีคนแย่งก็อร่อยได้แค่นี้ พักยก พักยกแล้วกินอีก กดติดตามเจ๊กองเยอะๆเด้อจะได้ผ่านกฎเด้อจะได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊กองซิมแซบเด้อ เพื่อนๆสงสารสะใภ้จันหน่อยเด้อ ของก็เพิ่งมาขายได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว รายได้ก็น้อย เพิ่งมาขายหยุดไปตั้ง2 เดือน ตั้งแต่เก็บเงาะนะ ตั้งแต่เก็บมังคุดเสร็จก็ไม่ได้ขายของเลย ยังเพิ่งมาขายได้อาทิตย์หนึ่ง ทำคลิป YouTube ไปด้วย ให้เพื่อนกดติดตามเยอะๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มากดติดตาม เดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัยนะ ปีใหม่ Happy New Year นะทุกคน Happy New Year ให้มีความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ